สวัสดีครับผมโปรเผ่าสิงห์นิสัยสุขครับพบกันเช่นเคยนะครับอยู่ในช่วงมาทบทวนกันนะครับว่าการสวิงกอล์ฟ ที่ถูกต้องควรจะเป็นอย่างไรนะครับครับวันนี้มีปัญหาอะไรมาอีกหรือเปล่า
มีค่ะเวลาโดนเหล็กโดนลูกนะคะคุณโปลูกชอบไปทางขวา
อ๋อมันก็เท่ากับสไลด์ใช่ไหมลูกมันม้วนไปทางขวา
ใช่ อ่าค่ะ
หรือลูกมันพุ่งออกไปทางขวาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมีสาเหตุอยู่ก็หลายประการนะครับ
อะไรบ้างคะ
หนึ่งท่าจด นะ
อืมค่ะ
สองจับ grip แน่นไปถ้าเรายืนเปิด
ค่ะ
ถูกไหมเราก็สวิงแบบ outside in ลูกมันก็ออกขวา
ค่ะ
ถ้าเราจับ grip แน่นเกินไป นะครับเวลาจับ grip แน่นเนี่ย ข้อมือมันก็จะไม่พลิกถูกไหมพอข้อมือไม่พลิกเนี่ยเวลามันมากระทบลูกเนี่ยหน้าไม้มันยังเปิดอยู่
ค่ะ
นะครับข้อที่3ประเด็นที่เราคุยกันเรื่องการจับ grip คราวที่แล้วจำได้ไหม
ค่ะ จำได้
คืออย่าจับ grip weak นะฮะอย่างนี้เขาเรียกว่าจับ grip weak
ต้องจับแบบ
นะครับ พอจับ grip weak อย่างเงี้ยเวลาหน้าไม้มันมากระทบลูกหน้าไม้มันเปิด
แล้วจับแบบนี้
ก็ออกขวาก็อย่างที่สอนไปนะครับจับให้ถูก
ต้องจับ ค่ะ ค่ะ
นะหนึ่งเช็คที่การจับ grip สองเช็คที่น้ำหนัก
ค่ะ
อย่าจับแน่นแล้วมีวิธีแก้ หรือวิธีอีกอันหนึ่งก็คือว่าบางท่านเนี่ยนักกอล์ฟเนี่ย
ค่ะ
คือสวิงนะครับไม่ปล่อยให้แขนมัน rotate หรือแขนมันพลิก
อืมทำไมต้องให้แขนพลิกอะคะ
อ้าวมนุษย์เราเนี่ยนะครับเวลาเราหมุนรอบตัวเนี่ย
ค่ะ
ถูกไหมแขนเนี่ยเวลาเราหมุนถูกไหม
ค่ะ
ดูนะ มันจะต้องแขนมันหมุนเห็นไหม
ค่ะ
เวลาขึ้นเนี่ยแขนมันจะหมุนมาทางขวาเพราะการหมุนรอบตัวเนี่ยของมนุษย์เนี่ยเป็นธรรมชาติถ้าจะหมุนให้ รอบตัว around body ได้ แขนต้องพลิกเพื่อเป็นการรองรับให้มันหมุนได้หมด
อืมค่ะ
ถูกไหมถ้าแขนไม่พลิกนี่เราหมุนได้หมดไหมเนี่ยมันก็ติดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแขนเวลาเราขึ้นเนี่ย backswing เนี่ยแขนมันจะหมุนขึ้นใช่ไหมหมุนไปทางขวาเพราะฉะนั้นเวลาลงเนี่ยเราก็ต้องปล่อยให้แขนมันพลิกกลับ นะครับเห็นไหมมันก็หมุนกลับมาพอหมุนกลับมาหน้ามันก็กลับมา square เหมือนเดิม
อืม
แล้วเสร็จแล้วมันก็จะพลิกกลับอย่างนี้ จะทำได้ก็คือ1 แขนต้องอย่าเกร็ง
ค่ะ อืมต้องสลับ
นะครับเวลาจดแขนอย่าเกร็งนะครับ2การจับ grip ก็ต้องเบา นะครับ วิธีฝึกง่ายครับ ท่านลองฝึกคุณนานาลองฝึกสวิงให้มันสูงสักระดับหัวเข่า
ทำยังไง ค่ะ
แล้วดูซิแขนมันพลิกไหม
อื
ลองดูซิ
มขอลองหน่อยนะ
อย่าจับ grip